ตอนนี้ก็มาอีกยังสถานที่วัดหนึ่งนะ เป็นวัดห้วยมงคล
Hvor vil du hen?
วัดห้วยมงคล สถานที่แห่งนี้มีหลวงพ่อองค์ใหญ่ อยู่ด้านนี้ครับหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ วัดห้วยมงคลครับ ขอเชิญทุกท่านกราบขอพรได้ตามจิตศรัทธา โอเคไว้เดนมาร์ก เดนมาร์ก
Hi, I'm Jens and I'm from Denmark.
เดนมาร์ก
This is beautiful.
โอ้ beautiful
Yeah.
<laughs>
Yeah.
ก็
Bye.
ก็ วัดห้วยมงคลหัวหิน ธรรมชาติต้นไทรไทรย้อยสวยงามนะ และนี้ก็จัดทางเข้าชมธรรมชาติ เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติให้บรรยากาศร่มรื่น ร่มรื่นชุ่มชื่นร่มเย็น และด้านล่างนี้จะเป็นห้วยลำห้วยนะ ห้วยมงคล ชื่อว่าห้วยมงคล ในห้วยก็จะมีปลา ปลาเยอะเลยครับ มีปลา กล้องถ่ายจะมองไม่เห็น เห็นไหม เห็นอยู่นะ เป็นปลาอยู่ในน้ำเยอะแยะมีทั้งปลาบนนี้ก็มีนก มีนกในน้ำมีปลา ทุ่งนามีนก ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว บนต้นไม้มีนก ที่นี่ก็มีนก มีปลาอยู่นี่ปลาอยู่ในน้ำส่วนวัดโป่งชัยมีแมวมีไก่ <laughs> ที่นี่มีปลา ปลาเยอะเลยเนาะ ในน้ำอาจจะไม่ค่อยใสเท่าไหร่ก็พอมองเห็นอยู่นะพอมองเห็นอยู่ ปลาเยอะๆลำห้วยจะยาวไปถึงโน้นจะมีเป็นศาลาลงมาอย่างนี้นะตลอดพื้นที่บริเวณของวัดนะที่อยู่ในที่ลำห้วยผ่านวัดเนาะนี่จะเห็นปลาเยอะๆเลย ปลา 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 อยู่ดีมีสุขนะลูกเนอะ มีอาหารการกิน แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนเข้ามาให้อาหารสักเท่าไหร่เนาะ ก็จะเงียบเหงานิดนึง ปลาก็ต้องหาอาหารกินตามธรรมชาติด้วย รออาหารจากที่ผู้มีเมตตามาให้อาหารด้วยเนาะ ครับ จากจุดตรงนี้ก็เดินขึ้นไปข้างบน เดินขึ้นไปข้างบนโน้น เดินบันไดไป ก็ไม่ไกลมากนะ ขึ้นไปข้างบน โอเค เข้ามาด้านนี้ก็เป็นบริเวณอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช จะมีรูปไก่ไว้เยอะๆ แล้วนะ ไก่ก็เป็นไก่ที่สร้างมาถวายอนุสาวรีย์ ซึ่งประวัติความเป็นมาของไก่กับสมเด็จพระนเรศวรนั้นมีประวัติมา ยาวนาน ให้ทุกท่านไปค้นหาดูใน Google นะ <laughs> เหมือนกับวัดโป่งชัย วัดโป่งชัยก็เป็นสถานที่เก่าแก่นะ ก็มีไก่ก็จะมาอาศัยอยู่เยอะเหมือนกัน
จะไปไม่ไกล
ครับ ก็ขออำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมคลิปของหลวงปู่ทุกๆ คลิป ทุกๆ โอกาสที่ได้รับชมนะ ขออำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ สมปรารถนาทุกการทุกคนทุกท่านเทอญ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน สาธุ